นิสสันสีขาวปลอดทะเบียนกไก่หนึ่งศูนย์เก้าสามอ่างทอง ควบไต่ถนนไปแบบสบายๆไม่รีบร้อน ก็แน่นอนว่าย่อมช้ากว่าโตโยต้าสีเทาดำป้ายแดง กับรถปิกอัพสีขาวซึ่งเร่งกันสุดลิ่มทิ่มประตู ระยะห่างระหว่างพาหนะทั้งสองฝ่าย หดสั้นลงอย่างไม่ช้าเลย เสียงเครื่องยนต์ดีเซลแรงสูง แผดกราดเกรี้ยวสนั่นหวั่นไหวแข่งกัน ท่ามกลางความเงียบงันของคืนเปลี่ยว ดังลอดเข้ามาในเก๋งซึ่งปิดกระจกกรอบด้านมิดชิด และแสงไฟรถที่ส่องไล่หลังเร็วเหลือรับ ทำเอาพลขับนิสสันแฉลบตามองกระจกส่องท้าย พลางมุ่นหัวคิ้วคลางแคลง พอเก๋งสีขาวทะยานผ่านบริเวณด้านหลังโรงพยาบาลผักไห่ เขาก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงแววเจือกังวล เจ้านายครับ ไอ้รถข้างหลังมันไล่เรามาเร็วเป็นบ้า สมศักดิ์เสมอเหมือนยักไหลไม่อาทร ก็ช่างปะไรคันเดียวหรือ สองครับผมชักสังหรณ์แปลกๆยังไงล่ะ กลัวพวกมันจะตามเล่นงานเจ้านาย ปะโธ่คิดไปนู่น จะกลัวทำไมในเมื่อฉันไม่เคยสร้างศัตรูหรือมีคู่แข่งทางธุรกิจ ทำมาหากินสุจริตไม่เคยคดโกงใคร แต่ว่า เอาเหอะ หลบเข้าซ้ายเปิดทางสะดวกและกัน พวกเขาอาจมีธุระจำเป็นเร่งด่วน ครับ มนูนรับคำอ่อยๆ ขยับพวงมาลัยเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย พร้อมทั้งช้อนตามองกระจกอีกหน และก็ถึงกับเนื้อตัวเย็นวาบตั้งแต่ท้ายทอยลงไปยันก้นกบในฉับพลัน เพราะแสงโคมจัดจ้าของรถปิกอัพคันหลัง สาดส่องให้เห็นวัตถุที่ยื่นออกมา ทางช่องซ้ายหน้าต่างของโตโยต้าสีเทาดำได้ชัดเจน ปากกระบอกปืน นายระวัง เขาแผ่ตะโกนเอ็ดอึงลนลานค้มหัวก้มหลบต่ำ และเหยียบคันเร่งหมายตะบึงรถหนี แต่ก็สายเกินไป เสี้ยววินาทีติดต่อกัน ไรเฟิลจู่โจม made in รัสเซียก็คำรนและรัวลั่น หัวกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง ซึ่งโตกว่าลูกปืน เอ็ม สิบหก ถึงสองมิลลิเมตรเศษ สาดพลูเข้าถล่มซี่ขวาของนิสสันราวกับห่าฝนกรด ตัวถังถูกเจาะทะลุทะลวงเป็นรูพรุน กระจกหน้าต่างแตกกระจัดกระจายกระเด็นว่อน สองกระพริบตาต่อมา มือเพชฌฆาตบนกระบะคันหลังซึ่งจี้ตามติด ก็ลากไกอาก้ากระหน่ำซ้ำระลอกสอง เก๋งสีขาวปลอดซึ่งถูกหาลูกตะกั่วร้อนๆตะบันสยับเยินไปทั้งคัน ทำอาการแฉลบถลาปัดเป๋สายวืดวาด เนื่องจากโชเฟอร์หลังพวงมาลัย ไม่อยู่ในสภาพที่ควบคุมบังคับ แต่มันก็ยังอุตส่าห์แถไถ เลื่อนซ้ายย้ายขวาไปข้างหน้าไม่ยอมหมดฤทธิ์ ก็เลยโดนทรชนเหี้ยมทั้งในรถโตโยต้าสีเทาดำ และบนกระบะท้ายปิกอัพสีขาวซึ่งตามประกบทุกระยะ ประเดลูกปืนแถมแจกอย่างไม่ปราณี เสียงไรเฟิลจู่โจมหลายกระบอก ระเบิดกระสุนแข่งกันอึงคนึง ท่ามกลางความเงียบงันบนเส้นทางเปลี่ยว และแผ่ระรัวต่อเนื่องอยู่ร่วมครึ่งนาทีกว่าจะชะงักหยุด ผลปรากฏว่านิสสันถูกลูกตะกั่วถล่มซะพรุน ทั่วคันร่วมร้อยนัด มันหัวทิ่มซุกลงข้างทางหมอบกระแตแน่นิ่ง เงียบเชียบเรียบร้อยไปทั้งคันทั้งคน นั่นแหละ โตโยต้าป้ายแดงใหม่เอี่ยมอ่องกับปิกอัพสีขาวพาหนะมัจจุราช ถึงได้หมุนล้อพุ่งปราดผละจากพื้นที่สังหาร ทะยานลิ้วไต่ถนนสายยาวหายลับไปกับความมืดของราตรีอำมหิต พฤติกรรมโหดทมิฬของชาติเหล่าทรชนเหี้ยม ที่ใช้รถปิกอัพไล่ล่าประกบยิงเหยื่อกลางถนน ด้วยอาวุธสงครามเป็นร้อยนัดแบบไม่ประหยัดกระสุน ยังผลให้มนูพลขับวัยเบญจเพส กับสมศักดิ์เสมอเหมือนผู้เป็นเจ้านาย เสียชีวิตคาเก๋งนิสสันสีขาว ซึ่งถูกลูกตะกั่วเจาะทะลุทะลวงจนพรุนทั่วทั้งคัน นับถึงได้แปดสิบสามรู แน่ล่ะ คนที่แทบหัวใจแตกสลายวายปราณตามไปด้วย ย่อมเป็นบิดาบังเกิดเกล้า กมลเสมอเหมือน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทอง ชะตากรรมของบุตรชายหัวแก้วหัวแหวน ซึ่งกำลังมุ่งมั่นทำงานและมีอนาคต คือความเจ็บปวดรันทดใหญ่หลวง อันไม่อาจหาสิ่งใดในหล้ามาเทียบเคียงได้ ขณะเดียวกัน ในสำนึกอันปวดร้าวเครียดแค้น ก็มีเจ้าของเงาดำที่ยืนตะหง่านทะมึนอยู่เบื้องหลังการเข่นฆ่าป่าเถื่อน ผุดเด่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ บุคคลนั้นคือ เหยื่ออาฆาตที่ถูกถล่มด้วยระเบิดหวิดมอดม้วยมรณัง คาหน่วยเลือกตั้งวัดนางในธรรมิการามเมื่อสิบวันก่อน สมชายเลิกวรารักษ์ เขาพุ่งเป้าสงสัยไปที่นักค้าไม้ชื่อดังเป็นอันดับแรก และก็ด้วยมีปัจจัยสนับสนุนและเหตุจูงใจชัดเจน กรณีเสี่ยแย้ถูกปองร้ายหมายชีวิตล่าสุด กมลเสมอเหมือน ก็ถูกสังคมมองว่ามีส่วนพัวพันเกี่ยวข้อง เนื่องจากทั้งสองฝ่ายเป็นคู่อริยืนคนละมุมบนเวทีการเมือง และต่างก็พร้อมที่จะใช้กลยุทธ์ทุกรูปแบบหักโค่นทำลายล้างกันสุดฤทธิ์ พอโดนระเบิดตูมเจ้าตัวก็ต้องฟันธงสรุปเปรี้ยงในทันทีว่าเขาบงการและต้องเอาคืน เล่นงานพ่ออาจเสียงมากไปและไม่สะดวกง่ายดาย ก็ล่อลูกชายมันซะเลย คนที่ตั้งประเด็นสันนิษฐานทำนองนี้ ใช่จะมีแต่ผู้เสียหายฝ่ายเดียว โปลิสเจ้าของคดีก็กาชื่อสมชัยเลิกวรารักษ์เป็นเบอร์หนึ่งที่อยู่ในข่ายเพ่งเล็ง แถมยังกินแถวแพร่เชื้อยังกระรอกหวัด ลุกลามติดต่อไปถึงตำรวจโรงพักวิเศษชัยชาญอีกต่างหาก เพราะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์บางนาย ทำหน้าที่บอดี้การ์ดติดตามคอยรักขาคุ้มกันเสี่ยใหญ่ ประดุจบริวารในสังกัด ก่อนที่ลูกชายอดีตสสอ่างทองจะถูกยิงเสียชีวิต มีโปลิสเบิกอาวุธร้ายแรงจากโรงพักไปเป็นจำนวนมาก อาวุธที่ว่าประกอบด้วยคาร์บายหนึ่งกระบอก เอ็ม สิบหก สาม และ เอส เค สามสิบสาม ถึงเจ็ดกระบอก เบ็ดเสร็จเป็นสิบพอดิบพอดี ยังกะจะไปรบกับโจรทั้งจังหวัด ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สีกากีก็ชนกันโครมเบอร์ ไม่ใช่กลางถนนหลวงนะขอรับ แต่เหตุเกิดที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอวิเศษชัยชาญเมืองอ่างทอง โปลิสจากกองกำกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุอุกฉกรรจ์ มีพันตำรวจโทชุมพลสังหาทิต รองผู้กำกับเป็นหัวหน้าทีม นำกำลังติดอาวุธบุกข้ามถิ่น จู่โจมโรงพักวิเศษชัยชาญราวกับสายฟ้าแลบ อย่าเพิ่งคิดล่วงหน้าไปไกลนัก ไม่ได้ยิงกันสะบันหั่นแหลกหรอกนะ ตำรวจจากอยุธยา แค่ยัดปืนที่ต้องสงสัยสิบกระบอกกลับไปตรวจสอบตามระเบียบ เล่นเอาสารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทสุชาติวิเชียรศรี ถึงกับท้อและบ่นอยากย้ายหนีลงพื้นที่อื่น ทั้งยันลั่นปากประกาศไว้เด็ดเดี่ยว หากผลการสอบสวนปรากฏออกมาว่า โปลิสสถานีตำรวจภูธรอำเภอวิเศษชัยชาญ เป็นกลุ่มมือปืนอำมหิต ที่ร่วมเข่นฆ่าสังหารลูกชายอดีตสสจังหวัดอ่างทอง ในฐานะสารวัตรใหญ่ซึ่งขาดความสามารถสอดส่องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา ยินดีพิจารณาตัวเองโดยพลัน ทางด้านรองผู้กำกับพระนครศรีอยุธยา ก็ผางโผงออกมาชัดคำ ถ้าได้หลักฐานชัดเจนว่าตำรวจโรงพักวิเศษชัยชาญ เป็นคนร้ายที่เหนี่ยวไกสาดกระสุนถล่มนายสมศักดิ์เสมอเหมือน จะบุกข้ามเขตไปจับทันที ไม่มีการไว้หน้าใครทั้งสิ้น แต่จะอย่างไรก็ตาม ห้าวันต่อมาผลการตรวจพิสูจน์โดยละเอียดก็ประจักษ์แจ้ง อาวุธทั้งสิบกระบอกขาวสะอาด ไม่เกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นหลังโรงพยาบาลผักไหแม้แต่น้อยนิด หากปืนมีหัวใจมันก็คงเซ็งระเบิด แล้วก็เป็นอันว่าเรื่องราวยังมืดดำไม่อาจคลี่คลาย ปัจจัยหนึ่งที่เป็นอุปสรรค ก็เนื่องจากขาดหลักฐานและพยานแวดล้อม พลเมืองดีที่รู้เห็น ไม่มีใครหันกล้าเสนอหน้าออกมาให้ข้อมูล อันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ก็ใครเล่าจะไม่กลัวตาย จอมบงการซึ่งยืนผงาดดำทะมึน ถลึงตาแยกเขี้ยวข่มขู่อยู่ในเงามืด ก็เลยลอยนวลต่อไป แต่ว่าแม้จะประสบปัญหาน้อยใหญ่สารพัดที่เข้ามาสกัดขัดขวาง โปลิสผู้รับผิดชอบก็ไม่ย่นย่อท้อถอย ยังคงเดินหน้าควานหาเบาะแสเงื่อนงำ สืบสาวเพื่อขุดคุยเอาความจริงมาแสดงต่อสาธารณชน ท่ามกลางเสียงเย้ยหยันปรามาสจากหลายฝ่ายว่า ถนัดแต่ทำเส้นขนมจีน น้ำยาไม่มี เวลาล่วงผ่านวันต่อวัน เกือบหนึ่งเดือนให้หลัง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถลบคำสบประมาท ทำงานบรรลุผลขั้นแรก สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ชุดไล่ล่าก็จู่โจมเข้าตะครุบตัว ชายวัย ห้าสิบสาม สำรวยป้อมลอย ซึ่งตามรายงานการสืบสวนระบุว่า เป็นคนนำอาวุธปืนที่ก่อเหตุไปซุกซ่อน และเมื่อใช้เวลาสอบขยายผลเพียงไม่นานก็โป๊ะเชะ เมื่อเห็นตัวมือเพชฌฆาตชัดเจน เมื่อโปลิสตะครุบหนึ่งในตัวผู้ต้องสงสัย ร่วมสังหารลูกชายอดีตสสอ่างทองไว้ได้ การทำงานคลี่คลายคดีก็เดินหน้าต่อไปโดยพลัน สำรวยป้อมลาย พนักงานรักษาคลองชลประทานวัยห้าสิบสามซึ่งถูกจับก่อนใคร ให้ปากคำในเชิงภาคเศษว่าความจริง เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นฆาตกรรมเลยสักนิด เพียงแต่หลังเกิดเหตุ มีหนุ่มฉกรรจ์สามนายพากันหอบหิ้วสอบใบเขือกมาหาถึงที่บ้าน ทั้งสามนายประกอบด้วย ณรงค์ชัยสำรวน ทองใบทองอ้วน และที่ไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งหนอ สำหรับณรงค์ชัยเป็นหลานชายของเขาเอง สามหนุ่มมาเพื่อฝากกระสอบใบนั้น ซึ่งไม่ได้บรรจุอาหารแห้งหรือพืชผลอันใดทั้งสิ้น แต่เป็นอาวุธที่ใช้ประกอบอาชญากรรม เล่นเอาของร้อนร้ายมาโยนให้แบบนี้ ชายสูงวัยต้องรีบปฏิเสธไม่รับเด็ดขาด ดังนั้นพวกเขาจึงหิ้วของต้องห้าม ไปฝังไว้ในสวนหลังบ้านของนายสมบูรณ์รักษาพันธ์ พอได้ข้อมูลรายละเอียดชัดเจน ชุดตำรวจได้ล่ากรุดไปยังบริเวณที่ถูกระบุโดยไม่ชักช้า เสียเวลาค้นหาไม่นานก็เจอกระสอบใบนั้นถูกฝังดินอยู่จริง ส่วนวัตถุที่ยัดอยู่ข้างในก็คือ เอ เค สี่สิบเจ็ด ฐานพับ และแมกกาซีนบรรจุกระสุน สิบแปด นัด จากนั้นมือกฎหมายก็ตามไปตะปบ ณรงค์ชัยสำรวนเป็นรายต่อไป ขณะที่เพื่อนร่วมทีมอีกสอง ต่างไหวตัวหลบเร้นมุดดินหนีหายโดยไร้ร่องรอย เขาจนมุมพร้อมด้วยพาหนะคู่ขา ปิกอัพโตโยต้าสีเทาดำใหม่เอี่ยม หมายเลขทะเบียนกไก่ศูนย์ห้าเจ็ดสามป้ายแดง ก็ไอ้ที่คันไล่ยิงถล่มนิสสันสีขาวปลอด บนถนนหลังโรงพยาบาลผักไห่นั่นล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากตรวจค้นภายในรถอย่างละเอียดถี่ถ้วน ตำรวจก็เจอหลักฐานชิ้นเด็ด คือปลอกกระสุนที่กระเด็นไปยัดซอกเบาะหลังใกล้ๆลำโพง มันเป็นกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง ซึ่งใช้กับปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือ อาก้า ซึ่งเมื่อตรวจพิสูจน์ด้วยกรรมวิธีทางวิทยาศาสตร์ ในห้องทดลองก็ใช่เลย กระสุนนัดนั้น ยิงจากปืนกระบอกที่ใช้อาวุธเข่นฆ่าสมศักดิ์เสมอเหมือน ปัจจัยเสริมช่วยสนับสนุนหลักฐาน บ่งบอกความผิดของณรงค์ชัยอีกประการหนึ่ง เป็นพยานบุคคลที่ถูกนำมาชี้ตัว ซึ่งพยานก็ยืนยันมั่นคงว่าเขานี่เอง ที่เฝ้าติดตามคอยดูเวลาเข้าออกบ้านพักของผู้ตายอยู่หลายวัน ที่พยานแน่ใจก็เนื่องจากพ่อเจ้าประคุณ ไปป้วนเปี้ยนเมียนมองอยู่แถวบ้านสมศักดิ์อยู่บ่อยครั้ง จนรู้สึกผิดสังเกตและจดจำไว้ แต่แม้จะมีพยานหลักฐานผูกมัดแน่นหนาเพียงไร ผู้ต้องหาก็ยังยืนกรานปฏิเสธเด็ดเดี่ยว และขอไปให้การในชั้นศาล แน่ล่ะ เมื่อไม่ยอมรับก็ย่อมหมายถึงไม่มีการซักทอดพาดพิงใคร กระนั้นก็ยังไม่วายมีคนโดนหางเลข ถูกหลายฝ่ายจับจ้องเพ่งเล็ง ก็ไม่ใช่ใครอื่น ขาประจำเจ้าเก่า สมชัยฤกษ์วรารักษ์ มูลเหตุต้นตอมาจากการที่ฝ่ายสืบสวน ได้เบาะแสมาว่า ณรงค์ชัยสำรวนเดินเข้าออกบ้านเสี่ยแย้ได้สบายราวกับลูกน้องคนสนิท ทว่าถึงจะถูกสังคมรอบข้างรวมทั้งโปลิส ตลอดจนปากปูปากหอยตั้งแง่สงสัย เสี่ยใหญ่เมืองอ่างทองก็ไม่เดือดร้อน เขายังยืดอกเชิดหน้าอยู่สบายๆไม่อาทรร้อนก้น ในเมื่อทุกเสียงเป็นเพียงการคาดเดา และการกล่าวอ้างเลื่อนลอยว่ากันไปตามเรื่อยเปื่อยไม่มีหลักฐานชัดเจน พยานบุคคลที่อาจหาญแสดงตัว ออกมาปรักปรำให้ร้ายโดยเปิดเผยโจ่งแจ้งยิ่งไม่ต้องพูดถึง ไม่มีใครกล้าแน่นอน สมชัยฤกษ์วรารักษ์จึงไม่ต้องกังวลสะทกสะท้านกับเรื่องประดานี้ ที่ต้องกริ่งเกรงก็คือศัตรูในเงามืด เขาตระหนักดีว่า มันคอยจ้องหาโอกาสอยู่ทุกกระดิก หากพลาดอีกก็มีสิทธิ์ปิดฉากจบเกม เพราะมันอาจหมายถึงการพลาดครั้งสุดท้าย